เอาละครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับผม LEK RB นะฮะวันนี้เราก็อยู่กันใน map Beast Force อ่ะฮะซึ่งเห็นหน้าปกนะฮะผมมันเปลี่ยนสีใช่ไหมนะฮะจริงๆมันไม่ใช่อัปเดตนะฮะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะฮะการอัปเดตเนี่ยจะค่อนข้างอัปเดตนานนะผมกว่าปกตินะผมก็มีข้อมูลอยู่ใน Discord นะครับผมอ่ะนะครับอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะนานกว่าปกตินะครับผมอ่าซึ่งถ้าอัปเดตเนี่ยเขาจะบอกนะฮะตอนนี้ก็อาจจะยังนะครับผมเร็วๆนี้อาจจะยังนะอาจจะสัปดาห์หน้าเลยนะครับผมหรือไม่ก็เร็วสุดก็อาทิตย์นี้นะครับอ่ะโอเคนะครับแล้ววันนี้จะทำอะไรวันนี้ผมก็จะมารีวิวสิ่งที่ผมลืมรีวิวไปนะผมก็เป็นตัวของไคจูหมายเลขเก้า รีเวิร์ก skill นะครับเหมือนในหน้าปกเลยนะแล้วก็มาแปลงร่างกันอย่างตอนแรกก็เก็บหลอดนะครับผมแล้วก็แปลงร่าง เอาไคจูหมายเลขเก้าปั๊มนี่นะผมเป็นเป็นร่างที่แบบว่าเรียกว่าไงอ่ะเออเป็นร่างที่ถูกเปลี่ยนโมเดลมาแล้วนะครับนี่มีเส้นเลือดนะครับอ่านี่นี่อย่างเท่อะเฮ้ยเท่จัดนะครับผมอ่ะโอเคนี่นะผมก็คือไคจูหมายเลขเก้าตอนเปลี่ยนโมเดลนะครับผมแล้วก็ rework skill นะฮะอ่าเมื่อก่อนไม่น่าใช่อย่างนี้นะหรือมันมีหนามหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่ารู้สึกว่ารายละเอียดกล้ามอะไรพวกนี้มันดูชัดขึ้นนะเออดูดินะครับผมเมนูมีเส้นเลือดหุ้ยค่อนข้างน่ากลัวนะครับผมเท่ขึ้นเยอะนะโอเคมาเราก็มาดูการตีปกตินะครับผมของเจ้าหมอนี่ปุ๊บก็จะใช้มือเดียวนะครับผมอ่านี่ตีอย่างนี้โคตรเท่อะตีมือเดียวอ่า Heavy Punch จะเป็นการเตะนะครับผมนี่เตะแล้วก็ติด stun นะเรามาดู skill E นะครับผม skill E นี่เปลี่ยนสีนะครับผมตอนแรกมันเป็นสีม่วงนะอันนี้มีสีม่วงดำนะครับช็อตยิงไปยิงกระสุนอากาศนะปุ่มปุ่มปุ่มนี่มันจะเป็นสีคล้ายๆแบบว่าสีดำกับสีม่วงสีน้ำเงินเข้มม่วงเข้มนะครับสีค่อนข้างมืดมนกว่าเดิมเยอะเลยนะเนี่ยดูเออสีอย่างเท่อ่ะฮะเรามาดู skill R กันดีกว่านะครับผมนี่นี่อ๋อ skill ใหม่จริงด้วยนะครับผมนี่นะครับผมเฮ้ยแล้วหน้าเชิดอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนเพื่อนจะเท่ไปไหนอะเนี่ยนะผมขอถ่ายรูปอีกรอบ <laughs> เท่นะครับผมเท่เท่มาโอเค skill R อีกรอบนึงเนี่ยตูมตูมตูมอ๋อมันเออมัน rework จริงๆนะผมไม่ใช่ skill อมตะแล้วนะแต่ก็แรงมากนะครับผมหมายถึงบอสอะแรงมากเอามาเอา skill R อีกรอบนึงนี่ตูมตูมตูมนะครับโอเคนะปุ๊บ skill C เฮ้ยอะไรอะยิงรัวๆเหรอเฮ้ยอ๋อเออไอเม็ดเม็ดตรงนิ้วนะผมยิงรัวๆนะโอเค อ่ะไปตีปุ๊บขออีกรอบหนึ่ง นี่ครับตรงนี้ว่ายิงเป็นโอ้โหปืนเลยโอ้โหอ้าวหมดละ นี่ไอ้ท่านี้ก็แรงนะผมโดนเวลาโดนบอสเนี่ยโคตรแรงเลย อ่ะ skill Z อ้าว Z เอาไม่ใช่ Z ไม่มี Z skill E skill R ตุ่ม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  skill C ยิงตุ่ม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะดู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  ulti นะเฮ้ย พูดอะไรลิ้นจะพัน นี่ rework มาก็นี่นะผมเออใช่มัน rework จริงลืมรีวิวนะฮะนี่ โอเคเราน่าจะได้ ulti แล้วนะครับผม ลองกด V กันปุ๊บนี่นะผมเป็น skill ดูดอ่ายังเป็น skill เดิมแต่เอฟเฟกต์สวยขึ้นนะฮะปึ้ม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับไคจูหมายเลขเก้านะครับวิธีทำผมก็มีสอนไปแล้วนะ อ่ามี จากการสุ่มนะครับผมในนี้นะครับผมสุ่ม division ในนี้นะครับผม โอกาสศูนย์ โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็การไป เอาไอตัวนี้นะผม เขาเรียกว่าไงอะ ตัวปรสิตนะครับแล้วก็ตัว quest นะ นู่นนะครับมันจะมีมันจะมีมันจะมี quest นะผมที่ให้ทำตัวไคจูหมายเลขเก้าอยู่ตรงนู้นเลย ที่เป็นตัวเหมือนนานามินะครับผมยืนอยู่ตรงตู้กดน้ำฝั่งตึกตรงนู้นนะฮะ อ่าใครลืมก็ดูที่ผมสอนทำไคจูทั้งสามตัวนะครับหรือว่าไคจูหมายเลขเก้าตัวเดียวก็ลองดูได้ นะครับ ตัวปรสิตก็ยังมีอยู่นะเดี๋ยวผมพาไปดูก่อน ยังมีอยู่หรือเปล่านะ แต่ผมว่าน่าจะมีนะ ถ้าคนอื่นไม่เจอแล้วก็ไอ้นี่ไปก่อนนะครับ ผมจำได้ว่ามันมีอยู่ตรง ตรงข้างตึกเนี้ยนะ นะครับไม่รู้ว่าตรงตอนนี้มีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็แปลว่ามีคนไอ้นี่ไปแล้วนะครับ อ่ามีคนตีไปแล้วนะไม่ก็เกิดจุดอื่นนะครับหรือใครอยากรู้ว่าจุดเกิดมัน อยู่ตรงไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะผมถ้าอยากให้ผมทำจุดเกิดล่าสุดนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะผมมาตัวมารีวิวตัวไคจูหมายเลขเก้า รีเวิร์ก skill นะครับที่ผมไม่ได้ลืมรีวิวนะครับไป คลิปนี้มีเท่านี้จ้ะไปแล้ว